สวัสดีครับผมเอกไฟจ้าบอุดรธานีครับวันนี้ผมก็มีโปรเจคเตอร์นะครับรุ่นใหม่ตัวแรงนะครับผมตัวเทพเลยจากแบรนด์ Aozoom นะครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทาง Aozoom THAILAND ด้วยนะครับที่ ส่งโปรเจคเตอร์มาให้ได้รีวิวให้กันได้ชมนะครับวันนี้ผมก็จะรีวิวแกะกล่องเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ได้มายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเนื่องจาก ยุ่งเรื่องงานหน้าร้านอยู่นะครับเดี๋ยวจะงานติดตั้งงานขายนะครับผมก็วุ่นๆอยู่ก็ช้าหน่อยนะครับแต่วันนี้มีโอกาสแล้วว่างแล้วนะครับก็จับ กล้องจับขาตั้งกล้องเทพของผมนะครับผม <laughs> มาแกะกล่องรีวิวเจ้า Aozoom Leo Lite นะครับผมตัวใหม่เลยนะให้ได้ชมกันนะครับตัวนี้ อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมชอบเลยนะก็คือกล่องของเขาผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยกล่องมันสวยอะดูดิ ดูมัน มี รายละเอียดของกล่องมี มุมเงามุมด้านสุดยอดมากตัวนี้เป็นของแท้นะครับก็คือ <laughs> ของแท้เขาบอกว่าจะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเยอรมันเทคโนโลยีนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Lion King นะเป็นตัวสิงโตเป็นตัวเจ้าป่าเลยนะครับกล่องก็สวยงามดูดิ แค่กล่องก็แบบโอ้โห ก็แบบอลังการแล้วครับแค่กล่องนะ แล้วเขาแล้วของ Aozoom เนี่ยเขาก็จะเป็นแนวนี้กันหมดนะครับตัวแรกก็จะเป็น Wolf ใช่ไหม ตัวที่2ก็จะเป็น อะไรล่ะเป็น Leo นะครับ ตัวที่3ก็จะเป็นจากัว ตัวต่อมาก็ XLED Pro นะที่ผมได้มาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเป็นตัว Lion King นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนด้านข้างด้านล่างกล่องนะครับก็จะเขียนเทคโนโลยี ของเขานะครับคือเยอรมัน Original Chip นะครับผมก็คือเป็นชิปของเยอรมันนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของตัว Reflect ของเขานะครับก็เป็นไทเทเนียมแมกนีเซียม alloy cover นะก็คือวัสดุ นะครับทำมาจาก ไทเทเนียมแมกนีเซียมอลลอยนะครับผมตัวจานฉายนะตัวกระดองนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยตัวนี้อะไร import material เหรอ imported material ก็คือเป็นวัสดุนำเข้านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัวบอกว่า ประสิทธิภาพสูงนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่ค่อยเก่งนะภาษาอังกฤษเนี่ยด้านข้างนี้ก็จะเห็นหน้าตาของรูปโปรเจคเตอร์เขานะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะบอกเรื่องของสเปคนะก็คือค่า K จะอยู่ที่ 5,500K เป็นตัวแรกนะครับปกติ ที่ผ่านมาจะเห็นเป็น 6,000K ซะหมดเลยนะครับตัวนี้เป็น 5,500K นะครับกำลังขับอยู่ที่สูงถึง 50/55 วัตต์เลยนะครับตัวนี้กันน้ำ IP 65 โวลต์ที่ใช้ก็คือ 9 โวลต์ถึง 16 โวลต์นะครับแต่ก็รถเราทั่วไปก็คือ 12 โวลต์อยู่แล้วนะครับทนความร้อนนะครับผมได้ เรื่องอุณหภูมิแล้วกันอุณหภูมิเนี่ยทนตั้งแต่ลบ 40 องศาไปจนถึงร้อนสุด 105 องศาเลยนะครับรับการ 3 ปี นะครับโอเคเดี๋ยวนะขออนุญาต ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีบอกนะครับ High Beam Distance ก็คือเป็น ระยะไฟสูงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไฟสูงก็จะประมาณนี้นะ700 เมตรนะครับ ตั้งแต่ 700 คือทั้งหมดเนี่ย 950 เมตรนะครับ ก็จะ ระยะหวังผลก็จะอยู่ที่ 700 เมตรนะ ส่วน 250 เมตรต่อไปเนี่ยก็คือเริ่มบางแล้ว ผมว่าก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะตามรูป นี่คือ High Beam นะครับ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะอ่านว่าอะไร ลูเมน ว่าอ่านไปครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็นระยะ อันนี้ไฟต่ำมั้ง นี่ก็คงจะเป็นไฟสูงนะครับ ก็มีนั่นโน่นนี่นะ <laughs> ขออภัยด้วย เพราะผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับ ปกติก็เว้าแต่อีสาน <laughs> เว้าแต่อีสานเนาะ โอเค มาไม่พูดพร่ำทำเพลงละ แกะกล่องเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวก้มหน้าให้ได้ดูด้วยกัน ก็จะแกะกล่องเลยนะ ยังไม่ได้ดูเลยครับ ยังไม่ได้สัมผัสเลย ไม่ว่างเลย <laughs> งานหน้าร้านยุ่งมากครับ แกะกล่องมาก็จะประมาณนี้นะ กล่องฝั่งนี้ก็เป็นกล่องเฉยๆไม่มีอะไร จะไปตั้งไว้ตรงนี้ อย่างแรกนะครับ ก็จะมีใบ เป็น certificate ของเขานะ ก็ประมาณว่า ขอบคุณอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาเวียดนาม นี่ ทำดีอะรายละเอียดเขาเก็บมาดีมากนะครับ เรื่องของแพ็กเกจนะครับ นี่ก็เป็นโฟมกันกระแทก มาคราวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องเลย โอเค คราวนี้เนี่ย พอเราแกะกล่องมานะครับ อย่างแรกเราก็จะได้เห็นชุดล็อกนะครับผมชุดล็อกตัวนี้เอาไว้ใช้กับรถที่เป็นจานฉายนะครับผมเช่น Vigo D-Max Navara อะไรเงี้ยพวกนี้ครับพวกที่เป็นจานฉายนะพวกที่เป็นหลอด H4 นะครับหรือว่าจะเป็นพวกหลอด H11 ก็ได้หลอด HB4 นะครับก็ได้หมดเลยนะครับผมก็จะมีชุดล็อกแหวนให้นะครับโอเคผ่านไปเราก็จะมาเจอตัวโปรเจคเตอร์ โอเคแกะออกมาเลยครับ แกะออกจากถุงเลยนะ หอมไหม <laughs> หอมนะ โอเคอีกตัวนึงครับ นี่หอมหอมเลยนะครับส่วนกล่องก็ไม่มีอะไรละ แอบไปเป็น background แล้วกันนะครับ มาดูหน้าตาของเขาดูสิ โปรเจคเตอร์ ที่แน่เลนส์เป็นขนาด3นิ้วแน่นอนครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น blue lens นะครับผม แล้วก็สังเกตดูดีๆนะ ผมว่าบางมุมเขามันจะเป็นเหลืองๆอ่ะตรงขอบอ่ะ มันเป็น สไตล์เขานะครับ Aozoom เขาก็จะบอก Aozoom ก็เขาจะเคลือบสาร polarize มาด้วยนะครับป้องกันแสงสะท้อนนั่นเองนะครับก็เป็นแบรนด์เดียวนะ ที่เคลือบสาร polarize นะครับผมที่ไม่ใช่ blue lens ปกตินะครับ แบรนด์อื่นก็จะเป็น blue lens ทั่วไปนะครับกับ clear lens แต่ตัวนี้จะเป็น blue lens แล้วก็มีสาร polarize ด้วยนะครับผมก็จะพิเศษหน่อย ส่วนตัว body นะครับผมดูอวบอ้วน เดี๋ยวตัวนี้ไปวางตรงนี้แล้วกัน อวบอ้วนหนาเลยนะครับ อวบอ้วนหนาเลยพัดลมจะอยู่ ตรงข้างหลังนี้นะครับ พัดลมจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้จะมีหางให้นะครับ ก็เหมาะสำหรับติดตั้งได้ทั้งรถที่เป็นโปรเจคเตอร์โรงงาน และก็รถที่เป็น reflector ด้วยนะครับ ผมก็ได้ทั้ง2อย่างเลย ส่วนรถที่เป็นโปรเจคเตอร์เราก็ถอดหางตัวนี้ออกนะครับผมในการติดตั้งที่เหลือก็ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะมี รูปสิงโตนะก็คือ Lion King ของเรานั่นเอง ตัวนี้เป็นสีทองสวยงามมาก ส่วนตัวที่เป็น ตัวจานฉายจะอยู่นี่ครับนี่ตัวจานฉายของเขาก็ตัวที่เป็นไทเทเนียมแมกนีเซียม cover นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น sink ที่เอาไว้ระบายความร้อนนะเนี่ยดูครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีแบรนด์ของเขา Aozoom นะครับผม ตัวนี้เป็น solenoid ยกสูงต่ำนะครับ ดูหน้าตาของเขาก็โอ้โหดูดีมาก ชุดกันฉนวนสายไฟก็หนาแน่นนะครับ สุดยอดเลย สายไฟก็4เส้นนะครับ ส่วนตัวสายไฟเนี่ยที่ให้มาตัวฉนวนเขาจะเป็นเหมือนยางนะ ตัวนี้จะทนความร้อนได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นเหมือนสายไฟทั่วไปพอนานๆไปมันชอบร่อนนะครับ จะเจอได้รถจะเจอในรถหลายรุ่นนะครับเพราะโคมไฟเก่าๆ นะครับ สายไฟจะชอบร่อน แต่ตัวนี้ไม่ร่อนครับ ตัวนี้จะดีทนกว่านะครับ ดู โอ้โห แล้วหัวของเขาหัวตัวนี้ก็เหมือนออกแบบมาใหม่นะไม่เหมือน Aozoom ตัวที่เคยผ่านมือมาเลยนะครับ หัวตัวนี้ การยึดน็อตการอะไรหน้าตาเขาจะทำอันนี้ออกแบบมาใหม่นะครับ ก็พิเศษนะ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ ที่ผมได้มารีวิว ก็ต้องขอบคุณทาง Aozoom Thailand ด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องแสงนะ เดี๋ยวตอนดึกแล้วกัน ตอนนี้มันกลางวันอยู่ก็มารีวิวแกะกล่องให้กันได้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ2ตัว 1กล่องก็มี1คู่นะครับผมสวยงามนะ ดูดีเลยแหละนะครับกับ Aozoom Leo Light ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา <laughs> ดูดีนะ ก็อยากจะรื้อให้ดูนะ แต่ว่า <laughs> คงไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวประกอบเข้าไปเดี๋ยวน็อตเหลือนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิวแกะกล่อง เจ้า Aozoom Lion King นะครับผมชอบใจไหม ผมว่ามันพิเศษมากเลยนะ ปกติแล้วโปรเจคเตอร์ทั่วไปมันจะไม่มีตัวครอบตรงนี้ครับ ตัวนี้มีตัวครอบให้นะครับ น่าจะมีผลเรื่องของการระบายความร้อนแหละนะครับ เพราะตัวจานฉายมันอยู่ข้างล่างนี้ ถ้าถอดตัวครอบออกก็น่าจะเป็นจานฉายเท่านี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเสริมเรื่องระบายความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้แรงนะ55 เอ้ย50/55 วัตต์เลยนะครับ ดูเลนของเขาให้ดู detail ให้ดู detail ของเขานะครับสวยงามมากเป็นโปรเจคเตอร์ที่ดูดีดูหล่อ หล่อมากนะครับ เดี๋ยวเรื่องของแสงคืนนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ดูรีวิวแกะกล่องไปก่อนเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมวิดีโอของผมด้วยนะครับผมเอกไฟจ้าอุดรธานีช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ